เอาดิ มาแล้วปูเป้มาแล้ว มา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  มามามา มามามา สวัสดีค่ะสวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสวัสดีผู้รับชมอยู่ในขณะนี้จ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PlaiMam Channel ค่ะ มาเป้มามาอาบน้ำมาแล้วมา มามาเลยอาบน้ำมา ปูเป้มาอาบน้ำปูเป้อาบน้ำจ้า เดี๋ยว ติดกันติด ไม่ทอง อะไรเห็นไหมลีลาเห็นไหม ติดกันติดกัน บัวตองเรียกนะคะ บัวตองเรียกปูเป้ไม่ไปสักทีนะคะ โอ้ ตรงไหนตรงนั้นเลยไม่มีอ้อมไม่มีค้อมไม่มีเลี้ยว ติดกันนะคะ ร้องเรียก น้องเรียกพี่พี่ไม่ยอมเดินมา น้องบัวตองเรียกปูเป้มาอาบน้ำนะคะ Hello everyone มาอาบน้ำกับสองสาวนะคะ อืม บัวตองเรียกมา <laughs> ปูเป้มัวแต่เล่นอยู่ จ้า พี่กับน้องอาบน้ำกันนะคะ ไอวิจิคาลถอย ถูแล้วลูกถูแล้ว ดูพี่ดูดูน้องน้องถูน้องถูแล้ว จ้า หอยล็อกกระสาบเนาะ เมามันมากเลยน้องบัวตอง โอ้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 นั่งเลยลูกนั่งเลยโอเค <laughs> คันตัว ถูได้น่ารักมาก <laughs> ถูยังว่าวัน ถูแบบสุดๆเลยนะคะวัวตองของเรา เต็มที่เลย โอ้โห <laughs> ก็ขัดตัวดำเนียมแล้วนะคะ ขัดผิว น้ำสวยสดงดงามเลยนะคะ นี่ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ให้การติดตามรับชมนะคะ รับชมคลิปของเราแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ กดกระดิ่งกด subscribe ให้เราด้วยจ้า เป้หายปลมหาย
กวางอย่างตัวตัวทางกวางกวางเนี่ย
อ่ะต่างคนต่างถูเลยนะคะตอนนี้แข่งกันถูแล้ว อ่ะแข่งกันแล้วแข่งกันถูอ่ะถูถูถู
โอ้ย ตามมาก่อนเลย
เรียวไหน
โอ้ย
อะแต่วันไกลไม่รอเลยเนาะ อาบัมนะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยไปทำไมโอ้ย
ถูเลยลูกถูแล้ว
โอ้ยดู โอ้ย โอ้ย
ถูถูถูลูกถู
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ถอยลูกถอย
มีความสุขมากนะครับโอ้เลย
นี่อาบน้ำมีความสุขมากเลยนะคะ ความสุขของน้องช้างนะคะได้เล่นน้ำอาบน้ำเล่นโคลนปะแป้งประมาณนี้นะคะ หนูไปตรงมาไว้
เราจะวิ่งแล้วนะครับ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
น้องบัวตองอ้วนมากๆเลยนะคะจ้ากัน
โอ้ย
จ้าทำไง
เฮ้ยมานี่ โอ้ย
บัวตองเดิน ที่กันเบียร์กลัม นี่ก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าดู ปูเป้ไม่รู้ปูเป้ ตอนนี้น้อง น้องไปก่อนแล้วนะคะเรามาดูปูเป้กันนะ นี่บัวตองมุ่งหน้าไปก่อนแล้วปูเป้ยังไม่รู้ ปูเป้ เป้ปูเป้มาแล้วปูเป้แล้ว นี่นะคะมาแล้ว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 จ้า มาแล้วมาแล้วจ้า บัวตองไปถึงนู่นแล้วนะคะบัวตองของเราไปแล้วบัวตองไปแล้วอะ ปูเป้ บัวตองไปแล้ว น้องบัวตองเดินนำหน้าไปก่อนเลยนะคะ ปูเป้วิ่งมาแล้ว บัวตองไปแล้วอูดูดูไปไหมคะดูดูเดินอย่างเร็วเลยนะคะเดินอย่างเร็วเลยโอ้โหโอ้ไปแล้วไปแล้ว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 วิ่งวิ่งวิ่งใครไหนใครไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ นี่นะคะ ความน่ารักของน้องช้างนะคะโอ้วิ่งเลยวิ่งเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปบ้านหนู มามา มามามาถอยถอยมา ไปมาแล้วแล้วจะไปหาแวะไปหาน้อง มาแล้วนะคะ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จแล้วกินอาหารได้นะคะ